สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ กับ Harley Davidson Street Glide รถปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ ไมล์ค่ะ เสียงลั่นมากๆเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ Twin Cam หนึ่งร้อยสาม Cubic หรือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซี ค่ะ และสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ สเปคเทพนะคะ เป็น SPEC วัน HD ประกอบนอกค่ะ คันนี้นำเข้าแท้ สามสิบสอง ทั้งคันนะคะสำหรับรายละเอียดของแต่งมาพร้อมกับกรองของ Screamin Eagle ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ และท่อเป็นท่อ สองออกสอง ค่ะ จาก Vance and Hines เป็นแบบ Full System นั่นเองค่ะ เสียงหล่อลั่นมากๆเลยนะคะ แล้วชุดโครเมียมของเขาก็คือเงาวับตาแตกเลยค่ะสำหรับตัว แคชบาร์ นะคะ มาพร้อมกับ แคชบาร์ หน้าหลัง HD เป็นแบบโครเมียมเช่นกันค่ะ ครอบโช้ค Arlen Ness นะคะ หล่อๆเลย ไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วเป็นไฟหน้า LED ค่ะ บังโคลนหน้าหลังสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำ ชิวหน้าสโมกนะคะ เป็นชิวหน้าสโมกสูง เจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมคาดชิว Arlen Ness ค่ะ สีรถนะคะก็คือดุหล่อมากๆค่ะ ด้วยสีดำ แล้วก็มาพร้อมกับชุดโครเมียมนะคะ สภาพรถทั้งคันก็คือสวยมากๆค่ะ ทั้งน้ำมันทั้งใบนะคะ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนหรือว่ารอยบุบอะไรเลยค่ะ แฮนด์สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ชุดประกับนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ยังชัดเจนเลย สวยงามมากๆค่ะ สภาพสวยสุดๆเลยนะคะ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นปลอกแฮนด์จาก HD มาดูในส่วนของอีกด้านนะคะสำหรับก้านเกียร์นะคะ เป็นก้านเกียร์จาก HD แล้วก็คันเกียร์หลังนะคะ ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องงัดนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายสุดๆจาก HD เช่นกัน สายหัวเทียน Screamin Eagle สีส้มนะคะ เปลี่ยนมาแล้ว ตัวฝา Timer Derby เปลี่ยนมาแล้วเช่นกันค่ะ เป็นฝา Timer Derby จาก HD นั่นเองสำหรับสายเดินทางนะคะ ถูกใจแน่นอน เพราะคันนี้มาพร้อมกับเล็บหมีพร้อมด็อกกิ้งค่ะ สามารถผูกสัมภาระเดินทางได้เลย แค่เสียงแล้วก็รูปโฉมนะคะ ก็คือหล่อสุดๆแล้วสำหรับราคานะคะ ตารางการดาวการผ่อน เดี๋ยวแอดมินมาใส่ไว้ให้ใน description ด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอตัวลาไปก่อนกับน้องคันนี้ค่ะ ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะ บ๊ายบาย